สวัสดีครับ กับบรรยากาศยามเช้าเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งตามกล้องผมเคลื่อนไปนะครับ สังเกตเห็นบ่ครับว่าดอกผู้จะบ่ค่อยมีนะครับ ถ้าฟักทองงาม ดอกผู้จะบ่ค่อยมีนะครับ จะเห็นดอกแม่น้อยหนึ่งครับ ฝนก็ดีครับ ปีนี้นะครับ ตกท่วมอยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็ท่วม เดี๋ยวก็แห้งอยู่ส่ำนี่แหละครับผม ฟักทองงามนะครับ มันจะบ่เห็นลูกนะครับผม เอ้ย จะบ่เห็นดอกนะครับ ฟักทองงามจะบ่เห็นดอกผู้ง่ายนะครับ มันก็มีวิธีแก้อยู่แบบนี้นะครับ ให้เฮาเก็บดอกก่อนนะครับ ให้เก็บดอกใส่คุใส่หยังไว้นะครับ ดอกหนึ่งนะครับ เฮาก็สามารถผสมได้อยู่ 3 ถึง 4 ดอกนะครับ เนี่ย เห็นบ่ มีเกสรอยู่ เฮาก็มาแต้ม นี่ครับ น้อยเดียวส่ำนี่แหละครับ แล้วก็เก็บดอกใหม่ ไปดอกใหม่ได้นะครับ ให้เฮาพยายามเก็บดอกไว้นะครับ ให้เก็บดอกก่อนผสมนะครับผม ก่อนแมลงจะมานะครับ เฮาตื่นเก็บไว้นะครับ เก็บใส่คุไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับการผสมนะครับ ส่ำนี่แหละครับผม ถ้าเกสรบ่หลายเฮาก็ใส่สองได้นะครับ ดอกหนึ่งต่อสองหรือต่อสามได้นะครับ เบิ่งเลยครับ ว่าจะมาเฮ็ดลำบากปีนี้ของเสี่ยตะวัน เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้ลูกสวนก็เลยสิบ่เต็มร้อยดอกครับ เจอแต่น้ำท่วม คืนฝนก็ตกแฮง โอ้ ขังไว้พุ้น นี่แหละครับ วิธีแก้ดอกบ่พอนะครับ หลายคนเจอปัญหานะครับ ให้ย่างเก็บใส่คุไว้ก่อนนะครับผม ก่อนแมลงมันจะแย่งไปนะครับ เฮาจั่งมาผสมครับ วิธีผสมก็แกะกลีบดอกมันออกนะครับ ก็จะเบิ่งยากแน่นะครับ เสี่ยตะวันมักถ่ายเอง เฮ็ดเอง มาคนเดียวนะครับ ส่วนมาก นี่นะครับเด้อ ผมจะเบิ่ง เฮามีสามดอก หนึ่ง นะครับ ส่ำนี่แหละครับ เดี๋ยวมันติดแล้วเนี่ย ครับ ดอกสอง ครับ ดอกสาม พอครับ เอาไปลวก ลวกต่อครับ เกสรมัน เบิ่งยอดบักอึเสี่ยตะวันเนี่ยครับ ลูกที่เฮาจะจ้ำดอกเบิ่งครับ มันบานมันสิใหญ่ครับ นี่ครับ มันสิหน่วยใหญ่ สังเกตเบิ่งครับ คันแนวนี้จั่งใดก็ลูก 7-8 โลขึ้นนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องเช็คไว้เรื่อยๆนะครับ ไวรัสนี่มันจะต้นแก่ก็สามารถเป็นได้นะครับ เห็นบ่ ถอนถิ่มครับ อย่าเสียดายนะครับเด้อ ย้ำตัวเก่านี่ละ ตัวเก่าเดิมๆนี่ละ แต่ว่าพี่น้องเฮาก็บ่เชื่อคือเก่า นี่แหละครับ ถอนถิ่ม อย่าไปเสียดายมัน พื้นที่เฮามันจะว่างขึ้นเรื่อยนะครับ เฮ็ดให้ฟักทองเฮาบ่อื้อกันนะครับ นี่มันงามเกินนะครับผม มันจะผสมยาก แล้วก็เฮ็ดให้ลูกบ่ค่อยจับนะครับ ขนาดว่าปลูกห่างแล้วนะครับผม บ่ต้องย้านครับว่ามันห่างนะครับผม ถ้าเฮาดูแลได้ ปุ๋ยถึง น้ำถึง การดูแลทุกอย่างถึง หน่วยใหญ่ครับผม รับรองว่าดีกว่าปลูกถี่นะครับ ครับ ขั้นตอนดอกบ่พอก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับเนาะ ว่ามันเป็นแนวใดครับ บ่ต้องห่วงครับผม อีกอย่างหนึ่งเฮาก็ไปขอนำหมู่ก็ได้ครับ ถ้าเพิ่นปลูกก่อนเฮาก็ไปขอมา ส่ำนี่แหละครับ เฮาก็จ้ำไป โอเคเนาะครับเนาะ เสี่ยตะวันสิเก็บดอกก่อน เดี๋ยวแมงไม้จะตอมก่อนนะครับผม เห็นบ่ครับ ตอนบืนล้มบืนตาย ไล่กลับคลิปหลังเบิ่งก็ได้ครับ แล้วจะรู้ว่ามันสามารถเฮ็ดได้นะครับ หลายคนอาจจะเสียใจที่ไถถิ่มไปแล้วนะครับผม อย่าไถถิ่มนะครับ ออกก่อนหมู่จั่งใดก็ได้เปรียบนะครับผม เรื่องราคามันฟันธงอยู่แล้วนะครับ ถ้าช่วงมันเฮ็ดง่าย ไผก็ต้องเฮ็ดง่ายคือเฮา เฮ็ดให้ราคามันตายนะครับ เบิ่งง่ายๆนะครับผม ถ้าของเฮ็ดยาก หมู่ก็เฮ็ดยากครับ รับรองว่าราคาดีโลดครับ โอเคครับ สวัสดีครับ